ฟอร์มูล่าวันประเดิมสนามแรกผ่านไปแล้วนะครับออสเตรเลียนกลางปีนะครับ มาปีนี้เนี่ยเราพยายามจะติดตามข่าวสารของ F1 และเอามาเล่าให้คุณฟังในแต่ละสัปดาห์
ครับ
ครับผมไปดูกันครับ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ ผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับสนามแรกประเดิมนะฮะสำหรับปีการแข่งขันปีนี้
ครับ
นะฮะปีนี้ผมตั้งใจว่าผมจะดูทุก race เลยนะ นี่ผมโหลดปฏิทินไว้เรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
แล้วผมก็ไป
จริงแทบไม่ต้องโหลดอาทิตย์หรอกพี่ก็ดูทุกอาทิตย์แหละเพราะมัน24สนามเนี่ย24สนามมันก็ทุกอาทิตย์คือเนี่ยอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็เซี่ยงไฮ้
ฮะ ก็พยายามดู ใช่แต่
<laughs> คือมีกันทุกอาทิตย์แล้ว
ปัญหาของ F1 เนี่ยมันดูยากเพราะอะไรรู้ไหมมันแข่งคนละโซนประเทศอ่ะ
ครับ เวลาไงคือโซนที่อยู่ในโซนเอเชียเนี่ยฮะเวลาจะใกล้เคียงเราแต่ถ้าพอไปโซนยุโรปโอ้โหพี่จะนอนตอนไหน
เดี๋ยวมัน ใช่ เดี๋ยวมันก็ดึกเดี๋ยวมันก็กลางวัน เดี๋ยวมันก็เย็นเย็นอะไรเงี้ยเรามันหาเวลาแน่นอนไม่ได้มันไม่เหมือนพรีเมียร์ลีกไง
ครับ ครับ
มันเตะ3 ทุ่มก็เหมือนเดิม
ก็มันอยู่โซนเดิมตลอดพี่อันนี้มันย้ายโซนนะ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ซึ่งไม่ต้องอะไรครับไม่ต้องเรื่องของย้ายโซนนั้นคนดูนะในมุมคนดูเอาแค่เรื่องของการย้ายโซนเนี่ยสนามแรกเปิดฤดูกาลมาก็พาทั้งทีมผู้แข่งขันนักแข่งขัน
ฮะ อ่ะ
ผมว่าใครดูเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ
สนามแรกเนี่ยผมถามนี่ครับวิกฤตอะไรกันครับใช้คำนี้ครับคือเฉพาะแค่เรื่องเดียวครับตกลงฝนจะตกหรือฝนจะหยุด ผมถามคำนี้เลยครับว่าต้นสนามมาตกกระหน่ำถนนเปียกไปครึ่งสนามแห้งเดี๋ยวปลายสนามตก
นี่ พี่รู้เปล่า เพจ
ครับ
F1BWOAH เนี่ยนะฮะผมเรียกผิดเรียกถูกขออภัยด้วยเขาตั้งชื่อสนามแรกนี่ว่าอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ ครับ
รับน้องสยองขวัญ
นี่สุดเด็ดนะจริงๆแต่ถ้าถามผมเนี่ย
ฮะ
ผมใช้ชื่อคล้ายๆกันนะแต่ผมจะตั้งเลยว่ารับพี่
ฮะ รับพี่ด้วย
ไม่ใช่รับน้องอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดดูจากสถิติวันณการเข้าเส้นชัย57รอบสนามอะ
เพราะว่า
คือผมว่าพี่อะโดนรับไปเยอะเลยแหละ
นี่ดูรูปนี้ เขาจะมีรูปนี้อยู่นะฮะโชว์ออสเตรเลียนกลางปีนะฮะว่ารูปที่ยังเป็นสีอยู่คือคนที่สามารถเข้าเส้นชัยขับได้ครบ57รอบ ส่วนคนที่เป็นขาวดำคือคนที่เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางแล้วก็
คือเกิดแล้วแข่งไม่จบก็ส่วนหนึ่งละไอ้ลำพังที่แข่งจบนี่ก็หืดขึ้นคอฮะใช้คำนี้
แข่งไม่จบ มี senior อยู่2คนครับแต่ว่าโดนรับน้องไปด้วยนั่นก็คือพี่คาร์ลอสไซของเราแล้วก็เฟอร์นันโด อลองโซ
แล้วเรื่องนะครับเมื่อกี้ผมนั่งคุยกันก่อนเข้าคลิปเนี่ย
ฮะ
พี่หลามยังพูดเลยว่าคาร์ลอสไซไม่น่าพลาดนะเพราะว่า
โอ้นี่เจ้าแห่งสายฝน
คือรอบนี้ฝนก็ทำร้ายพี่เขาแล้ว ใช้คำนี้
คือเรานั่งดูอยู่นะไอตอนแข่งจริงเนี่ยนะฮะผมรอบนี้ผมละเอียดมากนะ
อ่า
ผมพยายามไล่ดูตั้งแต่วันซ้อมนะฮะวันซ้อมมาจนกระทั่งถึงวัน
ครับ
qualify แล้วก็วันที่แข่งจริง
อ่า
นะฮะพยายามดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ ครับ
นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคือ ทุกคนเนี่ยประเดิมสนามแรก
ครับ
รถยังไม่ถูกจูนเข้าที่
อ่าฮะ
แล้วแต่ละทีมก็มีน้องใหม่มี rookie เข้ามาด้วย
อืม
ปีนี้เป็นปีที่คึกคักมากสำหรับ
ครับ
F1
ครับ
เพราะว่ามีน้องใหม่ที่ขึ้นชั้นมาจาก F2
อ่า
F3 อะไรเงี้ยขึ้นมาเยอะเลย
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีการย้ายทีมสับกันสับขั้วกันวุ่นไปหมด
ครับ
นะฮะมันเลยวันตั้งแต่วันซ้อมเนี่ยเห็นความไม่พร้อมเยอะมากๆแล้วสนามออสเตรเลียนกลางปีเนี่ยแปลกไหมพี่
อือหือ ครับ ครับ
track กว้างนะ
ครับ
track กว้างนะแต่ตีเหลี่ยมโค้งให้แคบ เพื่อให้เลี้ยวยาก
ถูกถูกถูก
นะฮะแล้วทุกคนเนี่ยลงทรายกันเป็นว่าเล่น
และอีกอย่างนึงครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตใน track ที่เปียกเนี่ยฮะแต่ถ้าเราสังเกตช่วงทางตรงอ่ะมันเป็นช่วงถนน
ฮะ
bump ที่จะเห็นว่าช่วงล่างมันกระแทก ไฟแลบตลอด
ไฟแลบ
คือมันจะมีช่วงทางตรงอยู่ช่วงหนึ่งครับในสนามเนี่ยเราจะเห็นว่าไฟแลบเกือบตลอดทั้งที่จริงพื้น
ฮะ
track เปียกให้เห็นเลยว่าที่ต้องเป็นพื้นมัน
ใช่
bump มากแล้วรถมันเตี้ยมาก
ใช่
ในช่วงนั้น
ผมเห็นตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วรอบ practice เนี่ยนะฮะทุกคนมีปัญหาหมดนะฮะหลายคนก็แหกโค้ง
นะฮะ ครับ
บางคนก็รถพังหลายคนเนี่ยเป็นกันเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
แต่ละทีมก็พยายามแก้ปัญหาจนกระทั่งไปถึง qualify แล้วตอน qualify เนี่ยคนที่เฉิดฉายที่สุดคือ
ครับ ครับพี่ อ่า
แลนโด นอริส
อื
แมคลาเรนโอ้โหมันคือผลสืบเนื่องจากปีที่แล้วเลยนะ
ม อืม
รถแมคลาเรนเนี่ยมันดีมากใช่ไหมปีที่แล้วนี่ขนาดปีนี้สั่งห้ามใช้ไอ้ปีกหงอนๆนั่นแล้วนะ
ครับ <laughs> fix นี้ fix สั่ง fix หมดเลย
fix แล้วห้ามแล้วนะไอ้ปีกหงอนๆเนี่ยไอ้แอบงอนขึ้นไปนิดนึงไม่ได้
อ่า ครับ ยกได้เองครับโต้
แต่นอริสก็ยังแรงอยู่
ปีนี้ต้องบอกนะพอเริ่มการแข่งขันเนี่ยเห็นชัดเลยนะพี่ว่าแมคลาเรนเป็นทีมที่ถือว่าพร้อมที่สุดทีมหนึ่งเลย
ฮะ โอ้โห qualify ก็ได้ pole
อ่า
วิ่งแบบสบายๆด้วยไม่ต้องทุรนทุราย
ครับ
ในขณะที่แม็กเวอร์สเตเพนเนี่ยโอ้โหจูนแล้วจูนอีกปรับแล้วปรับอีกขับไปเนี่ยได้ยินเสียงไอ้พูดกับพิษอ่ะ
อ่า ไม่ คุย
พูดอยู่ตลอดเวลารถไม่เกาะรถไม่เกาะแม็กนี่พูดบ่นตลอดทางแต่ถึงวันแม็กก็พยายามไล่
ครับ
นะฮะแล้วไปเจอปัญหาฝนตกอย่างที่พี่เอบอกอีกว่าสุดท้ายเอ้ยใครจะเปลี่ยนยางอินเตอร์กันมั่ง <laughs> นะบางทีมก็ไม่ยอมเปลี่ยน
hard บ้างอินเตอร์บ้างอะไรคือดูการเปลี่ยนยางเห็นนะเขาเรียกว่าสนามนี้นะครับเอาเรื่องยางก่อนสนามนี้ถ้าคุณผู้ชมดูให้ดีฮะตั้งแต่ต้น
ใช่ไหม ฮะ อ่า
<laughs> รอบตั้งแต่ยิงคืออย่างนี้ฮะ เรื่องเกิดตั้งแต่รอบ warm up lap ก่อนที่จะเข้าออกสตาร์ทอ่ะมันต้องเวลารถ
อ่า
Formula One เขาจะมี warm up lap หนึ่งรอบ
ครับ
แล้วก็ออกสตาร์ทตั้งแต่ warm up lap ก็หมุนหลุดไปหนึ่งคัน
ฮะ คนนี้ก่อนเลย ไอแซคฮัจจ้า จากทีม RB Racing
คือ
น้องให
แต่ดี
ม่คนแรกรับน้องคนแรกเลยไอแซคฮัตจ้าโค้งแรกรอบ warm up lap ก็แหกออกไปแล้วอ่ะ
คือสนามนี้เราจะเห็นชื่อทุกคนขึ้นนะว่างี้ดีกว่าเพราะว่าขึ้นในเหตุการณ์ที่เขาไม่อยากขึ้นแหละ
ใช่
คือหลุดอ่ะฮะออกสตาร์ท ก็หลุดกันระเนระนาดหมุนกันโอ้โห
โอ้โห คือพอจังหวะมันจะต้องสตาร์ทใหม่ แล้วบางทีฝนมันก็แห้ง
ครับ
ไอคนที่ขับยาง slick อยู่ก็บอกว่าไม่เอาเดี๋ยวฝนมันไม่ลงจริงทั้งที่เมฆมันก็บึ้มบึ้มมานะ ทุกบางคนไอใน pit ก็บอกว่าเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะเกิดเปลี่ยนแล้วมันไม่ตกทำไงอะไรเงี้ยก็เถียงกันไปเถียงกันมา
โอ้เรื่องนี้เถียงกันตั้งแต่รอบแรกยันรอบสุดท้ายอ่ะผมใช้คำนี้นะ
มีอยู่จังหวะหนึ่ง
อ่า
ผมเชื่อว่านอริสเนี่ยแลนโดนอริสเนี่ย
ครับ
มันดวงดีมาก
อ่า
คือมันยืนการอยู่ในรถว่ามันจะไม่เปลี่ยนยาง
อ่า
มันจะใช้ยาง slick
อ่า
กูจะไปยางนี่แหละยาง hard ด้วยนะยาง
อ่า อืม
hard ด้วยจะไปยาง hard คือกะลากยาวเลย
อ่า
กะยิงยาวเลยเพราะเชื่อว่าฝนไม่ตกแน่นอน
ครับ ครับ
กำลังจะวนมาเนี่ย pace car กำลังจะวนกำลังจะเริ่มแบบไล่ออกสตาร์ทละ
อ่า
อยู่ดีๆมี คนกระจายข้างฝาอีก
ไง อ่า
มีคนชนกำแพงข้างฝาอีกใช่ไหมฮะ
อ่า
พอชนข้างฝาปุ๊บก็ยืดรถ pace car วนอีก 3-4 รอบอีก
อ่า
3-4 รอบฝนตกครับ
ครับ
ฝนตกพอฝนตกปุ๊บเท่านั้นแหละ <laughs> วิ่งไปเปลี่ยนยางกัน
เลี้ยวกันเข้ากันสับสนเลยคุณผู้ชมเห็นไหมว่าล่าสุดเนี่ย เขาบอกฟอร์มูล่าวันเนี่ยเป็นหนึ่งในกีฬาที่ทีม service ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมและเวลาสั้นมาก
ฮะ ครับ
สนามนี้คุณเคยเจอรถฟอร์มูล่าวันติด รถติดในสนามไหมเพราะทีมเดียวกันตามเข้าไปเปลี่ยนยางพร้อมกัน ทีมใส่ล้อคือเราเห็นนะคือเข้าไปเปลี่ยนยางเท่านั้นนะคือใส่ล้อปุ๊บขันเข้าปล่อยคันแรกไอ้คันที่สองนี่จอดตูด
ใช่ มารอเลย
<laughs> รอคือเดี๋ยวปกติเขาทั่วไปอะเขาจะเรียกรถ
เขาต้องคนละรอบ
ทีละรอบมาคนละคัน <laughs> รอบนี้ไม่ได้ครับเพราะเผอิญว่าอย่างแมคคาเรนอย่างเงี้ย1 กับ 2
มันวน pace car อยู่
1 กับ 2มันพร้อมกันอะเพราะมันต้องเข้ายังไงก็ต้องเข้า
มันต้องเปลี่ยนพร้อมกัน ฮะ
คือชั่วโมงนี้เพราะว่าข้างหลังไงเวอร์เซเปนรออยู่ <laughs> คือชั่วโมงนี้คือใครเข้าก็ต้องเข้าแล้วพอเข้ามาทำไงก็บริหารจัดการนะก็ไม่รู้ว่าเข้ามาก่อนเปลี่ยนก่อน
ใช่ ใช่
เร่งกันหูตูบเลย
แล้วพอแข่งกันไปนะฮะก็ไล่ตามกันไปเนี่ยฝนตกมั่งหยุดมั่งนะฮะไอ้ยางอินเตอร์ก็ไม่ใช่ว่าได้เปรียบนะพอจังหวะแห้งก็เร็วสู้เขาไม่ได้อีก
ครับ คือแม่จะบอกว่ายางฝนนะฮะถ้าคุณผู้ชมสังเกตสนามนี้ให้ดูให้ดีๆนะยางฝนน่ะมันสลิปตลอดเวลา
ฮะ ตอนฝนตกยังไม่เกาะ ตอนฝนตกมันยังไม่เกาะเลย
ถูก คือจะบอกว่ามันแค่ดีกว่ายาง slick ตรงที่ว่ายาง hard ที่ว่ามันไม่ฉลับแต่ถามว่ามันเกาะไม่ ผู้ชมดูว่ารอบนี้สนามนี้มีเบรกไม่เข้าเสียตำแหน่งเพราะว่า
ฮะ ฮะ นี่เราไม่มีภาพประกอบเยอะเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์
เยอะแยะ ไม่เราพูดเนี่ยเราเล่าให้ฟังเราเล่าให้ฟังว่า
เรามีภาพนิ่งภาพนิ่งเรามีภาพนิ่ง เรามีภาพนิ่ง
เนี่ยคุณผู้ชมดูครับว่าเบรกมาไม่เกาะฮะจะทะลุอะแต่ดียังเลี้ยวอยู่คือเกือบจะหลับแต่กลับมาได้
ครับ
หรือหมุน หมุนออกไปกินหญ้า
ฮะ
แล้วไม่สามารถ spin ตัวเองได้แต่ถามว่าได้ไหมได้ spin ได้แต่โอ้เสียไปประมาณแบบเป็น10อันดับอะ
ครับ ใช่
แล้วก็กลับมาไล่กันใหม่
คนที่ไม่สามารถจบการแข่งขันได้ก็มีคาร์ลอสไซมีอลองโซนะครับแล้วก็มี
ครับ ครับ
เลียมลอสัน
ครับ
นะฮะแล้วก็แจ็คดูฮาน
ครับ
นะฮะมีฮัตจ้าไอแซคฮัตจ้าแล้วก็บอโทเลโต
อ่า ครับ
นะครับที่ ไม่จบ
ที่ไม่จบเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูให้ดีฮะตั้งแต่ต้นมาตั้งแต่รอบแรกกันถึง57รอบเนี่ย
ครับ ครับ
คำว่าไม่จบเนี่ยคือเละ
ฮะ
ผมใช้คำนี้ครับเพราะว่ารถเนี่ยคือหมุนกระแทก
พังขาดชุยกระจุยหมด
ไม่หลุดเข้าไปกระแทกก็หมุนท้าย ซึ่งสนามนี้ทำให้ผมเห็นว่า สิ่งหนึ่งของรถ F1 ปีนี้
ฮะ
ผมว่า เรียกชิ้นส่วนของช่วงล่างอ่ะมันน่าจะเปราะมากนะพี่เพราะว่าโดนไม่ได้สะกิดเบาๆผมเห็น
มัน เรื่องของน้ำหนักปะ
บางช็อตเนี่ยหมุนเข้ามาแล้วเอาท้ายนะคือไม่ได้เอาหน้าเขานะคือหมุนจะเป็นท้ายแล้วแล้วไหลสไลด์มาสไลด์มา ถึงกำแพงตุ๊บ ล้อหัก <laughs> ล้อหักวิงหลังหลุดกระจายอย่างเงี้ยแบบ มันโดนอะไรไม่ได้เลยนะ
มันน่าจะเบามากอ่ะ
คือมันคือมันไม่ได้เอาหน้าเข้ามันคือการหมุนแล้วท้ายค่อยๆไหลเข้ามาเห็น slow เหมือนภาพไม่ slow แต่เหมือนภาพ slow มากลึบ
ครับ
หลุดแล้วพอพังก็ไปไม่ได้แล้วจบแล้ว
สิ่งที่คนคาดหวังคือเขาเล็งไปที่อย่างท่านเซอร์แฮมิลตัน
ครับ ครับ
นะว่าแบบโอ้เปิดตัวใหม่ลงสนามแรกกับชุดสีแดงเฟอร์รารี่
ครับ ครับ
น่าจะร้อนแรงเห็นบอกว่าตอนลองรถ
ครับ
practice รถดีมากอย่างงู้นอย่างนี้อะไรฮะผมไปเจอเหตุการณ์หนึ่ง
อืม ยังไงพี่
คือทีม pit เนี่ยคุยสื่อสารกับท่านเซอร์อยู่ตลอดเวลาบอกว่าถ้าคุณพร้อมจะแซงเมื่อไหร่เนี่ยคุณกดปุ่มสีน้ำเงินได้เลยนะ
ครับ ครับ
ตอนแรกแฮมิลตันก็บอกว่า ได้เดี๋ยวผมจัดการให้
อืม
ซึ่งทีม pit ก็รอดูอยู่ว่าเอ้ยจ่อตูดแล้ว
อ่า
เฮ้ยจังหวะนี้ควรแซงแล้วทำไมไม่กดปุ่มสีน้ำเงิน
อืม
ก็ไม่กดอยู่สักทีนะฮะอันดับก็ไม่ดีโดนไล่แซงด้วยโดนบางคนแซงด้วย
อ่า
สุดท้ายทีมถามย้ำอีกทีหนึ่งอ่ะ บอกว่ากดปุ่มสีน้ำเงินได้นะเวลาจะแซง
ครับ
ใช่ไหมฮะสุดท้ายอ่ะ แฮมิลตันตอบกลับแบบโมโหโมโหบอกว่า
ครับ
ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ผมเถอะแล้วก็ไม่ได้กดเลย แสดงว่าเขาเนี่ยยังไม่เข้าใจรถบางอย่างนะ
ก็อาจจะส่วนหนึ่ง
เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ control รถอยู่
คือผมว่าเขาน่าจะมีปัญหาในสนามนี้ถ้าเราสังเกตนะฮะในทีมของเฟอร์รารี่อ่ะ
ฮะ
ทั้งสองคันเนี่ยดูจะมีปัญหากับการต่อสู้กับรถตัวเอง
ถูก
คือเหมือนรถตัวเองไม่เชื่องมือเหมือนอันนี้ม้าจะพยศพอสมควร
ใช่ชาเลอแคร์ยังดีหน่อยนะฮะก็ยังทำผลงานได้ดีหน่อยนะครับส่วนแม็กเวอร์เซเพนก็เหมือนจะไม่ดีเลยปีนี้
ครับ ครับ
RB21 รถเขาเนี่ยนะฮะคันใหม่นี้นะฮะเหมือนยังไม่ลงตัวเลย
ถ้าเทียบกับแมคลาเรนแรงต่างกันเยอะต้องบอกครับว่าแมคลาเรนทำผลงานได้ดีกว่าชัดเลยเวอร์เซเป็นแบบดูกลายเป็นลูกไล่อ่ะ
ขับไปบ่นไปอ่ะ คือไล่ไม่เข้าแล้วแซงไม่ได้
อ่า ครับ
นะฮะได้แต่ตามไปเรื่อยๆจนเข้าเส้นอ่ะ
ครับ อืม
นะฮะซึ่งผมว่าอันเนี้ยปีนี้เรดบูลเนี่ยน่าจะมีปัญหาแล้วอย่างหนึ่งคือพอไม่มีเปเรสนะฮะ
ครับ อ่า
กลายเป็นว่ามีเลียมลอสันนี่โอ้โหทำผลงานเนี่ยแบบเรียกว่าน้องใหม่สุดๆอ่ะ
อืม
ผลงานยังไม่ดีเลย
ครับ
มันเลยไม่มีตัวช่วยไง
ครับ
นะฮะจะลุ้นประเภททีมประเภทผู้สร้างอ่ะก็ไม่ได้นะเรดบูลปีนี้เพราะว่าเลียมลอสันเนี่ยน่าจะหลุดไปไกลเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับ
แต่ในการแข่งขันครั้งนี้สังเกตผมว่าผมชมนะทีมที่ดีใจมากที่สุดจากหลังการจบพายุฝนกระหน่ำในสนามแข่งออสเตรเลียนกลางปีเนี่ย
ฮะ ครับ
คือวิลเลียม วิลเลียมฮะต้องบอกว่า
อเล็กซ์อัลบอน
<laughs> ทีมวิลเลียมดีใจดีใจผมก็มองคืออเล็กอัลบอนอ่ะสามารถวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่5แต่ตอนแรกอ่ะเข้าไปปุ๊บก็มีการเหตุการณ์ยังไงนะพี่ที่ทำให้เขาอยู่ขึ้นไป4เฉย
อันโตเนลลี่เขาออกจาก pit
ครับ
ผิดจังหวะ
มีการประท้วงแล้วก็มีการประท้วงกัน
แล้ว ก็โดนตัดสินว่าให้ปรับเวลา4วิ
ครับ
ซึ่งทำให้เขาต้องลงไปอยู่อันดับ5แทน
แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยก็มีการเรียกอันดับ
ประท้วง
ประท้วงเรียกอันดับคืนมาก็สามารถคืนกลับมาได้อันดับ4อเล็กอัลบอนก็เลยกลายเป็นว่าอยู่อันดับ5เหมือนเดิม
คืนให้ โอ้โหไม่งั้นนะอเล็กอัลบอนนะปีที่แล้วทั้งปีเนี่ย
ครับ
ทำได้12แต้ม สนามแรกออสเตรเลียนเนี่ยถ้าทำได้เข้าที่4นะ
ครับ ถ้าเข้าที่4
ได้12แต้มเลยเท่ากับปีที่แล้วเลย
สถิติดีมากสนามเดียวฮะใน1ปี
อัลบอนบอกว่าที่เหลืออีก23สนามผมไม่ต้องขับแล้วยังได้เลยผลงานเท่าเดิม
เอานะ อย่างน้อยๆครับอเล็กอัลบอนก็ทำได้10แต้มซึ่งหมายความว่าเนี่ยขออีก2แต้มเท่ากับปีที่แล้วแล้ว
เนี่ย การมาของคาร์ลอสไซน์เนี่ยช่วยอเล็กอัลบอนไปเยอะเลยนะช่วยให้อัลบอนแบบมีความคึกคักเพื่อนร่วมทีมดีเนี่ยมันดีขึ้นเยอะใช่ไหมฮะ
ครับ อืม อืม ครับ
นะฮะส่วนทีมที่มาเรียบๆแล้วผมว่าน่ากลัวสำหรับปีนี้
ครับ ยังไงครับพี่
คือ Mercedes
อืม
Mercedes
เออเด่นอยู่ครับครับ
จอร์จรัสเซล นะฮะจอร์จรัสเซลกับอันโตเนลลี่เนี่ย
ครับ
นะฮะสองคิมี่อันโตเนลลี่เนี่ยสองคนนี้เนี่ยขับรถนะ
ครับ
ดูเหมือนรถจะไม่มีปัญหาเลยนะ
ครับ
แล้วก็ขับมาเรื่อยๆเรียงๆเหมือนดูอาการคนอื่นเขาอะ
อืม
แล้วสนามนี้มันฝนตกไงเขาเลยไล่แซงมากไม่ได้
อืม อืม
ผมว่าอย่าประมาทสนาม2เนี่ยถ้ามาทางฝั่งจีนเนี่ยจีนตอนนี้ยังไม่มีฝนตก
อืม
ถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ยสนามแห้งๆเนี่ยเดี๋ยวรอดู Mercedes
อืม
ผมว่าน่ากลัวกว่าเรดบูลน่ากลัวกว่าเฟอร์รารี่เยอะ
จริงๆจริงๆมันก็เหมือนเป็นหนึ่งในทีมที่
ฮะ
อะไรมี
1 ใน 4ทีมยักษ์ใหญ่
หนึ่งในสี่ทีมยักษ์ใหญ่แล้วก็มีเขาเรียกมีค้ำคออยู่ว่าอ้าวก็คนขับเดิมไม่อยู่แล้วจะได้เรื่องเหรออะไรเงี้ยมีคำสบประมาทกันไว้อยู่
จอร์จรัสเซลบอกปีนี้ขอผมเฉิดฉายบ้างครับนี่
อืม
นะฮะเอารอดูเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกครับสนุกดีครับ
ครับ ครับ